เบาๆนะเพอแล้วอธิษฐานขอนร้อนหน่อยหนู่ ไม่ต้องอธิษฐานอะไรระแดกเลยลูกเชื่อปะขอให้เราเป็นเด็กเออจริงจริงเอ้ยขอให้เราเป็นเด็กปีนะพุทเอาแรงแรงเด้อเอา่อาอารงน้ำลายเต็มเค้กเยอะเนาะเอ้เอ้ดับยอธิษฐานเล่นไหม ขออะไรขอ้ออะไรขอให้หนูเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนขออ้อนร้อนนะร้อนสนุขอให้หนูเป็นเด็กดีไม่ดื้ออธิษฐานนะคือขออ้อนร้อนนะคำว่าอธิษฐานนี่คือคำขอดี๋ยโอเคอย่างนั้นเกินกัระไรกินบอสโซเน็ตเด็กไหนพูดแบบนั้นใหม่ที่พูดภาษาเมื่อกี้วัน้อดเดือดไม่ใช่ที่พูดดีๆเลยภาษาโม้องภาษาอะไรเนี่ยมันคืออะไรนะครับกินเป็นหรือลูกไอ้นั่นกินเป็นมั่ง ยังมือก็ถือต้องก็แกวงไม่หยุดได้ไปกี่คู่อีกมันสี่คู่เองไม,ไม่รีบคิดไม่ถูกหอมไม่น้องชาลิาาสาฮะงานไปคุณแม่ถ่ายคุณแม่คุณแม่ไม่ค่อยมีฝนตก มาตัดให้ไทยแบบบางทีเราไม่ถนัดแจกกันดีกว่าแล้วตัดให้มันจะได้สวยๆลูกให้ป้าตัดไปให้ฮามิดด้วยไหมอ่ะป้าลองกินอันนี้สิมาตัดให้นป้าลองกินอันนี้สิอร่อยนะไหนอ่ะเหลือจริงหรออาก้อนนเนี่ยลูกเนี่ยเดี๋ยวให้มันติดไปอ่ะฮามิดตัดให้ย่อยถมที่หนูถามมาอ่ะลูกแดงๆนั้นพี่ขวัญน่ะลูก ะอ่จะเพื่อพ่อไม่ดีนะแต่รักหนูที่สุดนะพ่อเพือนนะคะจะบอกให้รู้ไหมไม่ดีเหมืนอนคนอื่นแล้วเราแต่รักหนูที่สุดแต่เราไม่รับกินกันเลยแม่ก็ไม่ดีหรอกขี้บุญถ้าแจมไมลูกแต่แม่ก็ให้หมอผ่าท้องให้หนูอ,ออกมามหมเหมือนกันแดกท้องหนูมาตั้งเก้าเดือน ตุ๊กตาวันนั้นวันเกิดตุ๊กตาใช่ไหมพอเราตุ๊กตาติงออกมามีตังเยอะมากจริงเหรอจริอันเนี้ยจเก็บยางก็ได้ตัดให้แล้วขวาอะออกไปละลายแล้วเนี่ยไอติมเค้กเหนอจะละลายอะไรอ่ะอันนี้เราเคยเหยียบไปมาไปล้างขาตรงนี้เราตรงไหนเอาตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้น,นะโอเคค่ะทับชื่อเลยเอาไหมทับชื่อเลยไหมรูปไม่ทับทับชื่อเลยค่ะงั้นตัดหน้าหนึ่งนะอะเอาตัดข้างนี้เราจะได้ส,สวยๆโอเคนี่นะ <c oughs> โอเคไหมโอเคตัดหนึ่ตัดชื่อหนึ่งตัดส่วนเอานะนะใช่กินเลยนะลูกคิดถึงดีเลยว่ะจริงเช่ dạng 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 này dạng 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 ซาใตเละแรงแรงพันปื้อแรงมันปื้อซามรารลย์อะไรหลูกกระเจะอะไรอ่ะเจ๊กระป๋อเจ๊อัปป๋อก็ภาษาซาไตไงมามิมิมหลับยังเดี๋ยวโทรถามว้ามีผีอวดหนูต้องลงอีกรอบนึงอยู่ดี